สะพานเหล็กถึง megaplaza หากจะเอ่ยถึงสถานที่ที่เป็นแหล่งรวมของเล่นมากที่สุดในประเทศไทย ก็คงต้องยกให้กับสถานที่แห่งนี้นะครับ และหากใครเคยติดตามช่อง aconztv มามากกว่า หนึ่ง ปี ก็จะเห็นนะครับทางผมเองก็ลงพื้นที่อัปเดตข่าวสารในตัวสถานที่แห่งนี้ แทบจะทุกเดือน หรือในบางเดือนก็อาจจะ สองถึงสาม ครั้ง ก็มีได้เห็นบ่อยๆ กับในช่วงสถานการณ์เครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า ขาดตลาดในประเทศไทย กับร้านค้าต่างๆที่มากมาย แถมมีเทคนิคการขายของอันอย่างแพรวๆ หากใครที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลหรือมีความรู้โดยเฉพาะด้านวงการวิดีโอเกม ก็อาจจะโดนเทคนิคงานขายระดับขึ้นหิ่ง ชวนให้ต้องยอมจ่ายเงินออกจากกระเป๋า มากกว่าปกติที่คิดไว้ก็มีให้เห็นกันเรื่อยๆ กับตัวสินค้าในด้านวงการวิดีโอเกม แม้แต่ทางผมเองที่เชี่ยวชาญในด้านนี้ ในบางครั้งก็โดนลูกตื้อลูกล่อลูกชน ในบางร้านทำให้ใจอ่อนอ่อนใจก็ได้เช่นกัน หรือจะเป็นการลงพื้นที่ในบางครั้ง ทางผมเองก็ได้เข้าไปยืนไปนั่งฟังกับงานขายขั้นเทพของเครื่องเล่นเกมในบางร้าน ที่มีลูกค้ามาจากต่างจังหวัดกำลังโดนโน้มน้าวให้ซื้อเครื่องเล่นเกมชิ้นๆนั้นอยู่ ซึ่งผมเองก็ทราบดีนะครับ ว่ามันคือตัวราคาที่แพงเกินจริง ใจหนึ่งก็อยากจะสะกิดให้ทางพี่ผู้ซื้อได้รู้ตัว แต่ก็ต้องห้ามใจไว้นะครับ และตัวเหตุการณ์เหล่านี้มันก็ยังคงทำให้ผมได้เห็นนะครับ ว่าชื่อเสียงในด้านวงการวิดีโอเกม ของห้างดังแห่งนี้ตั้งแต่ในยุคสะพานเหล็กเดิม จนย้ายมาที่ห้างใหม่อย่างห้าง megaplaza มันก็ยังคงมีกลิ่นอายของในยุค เก้าสิบ หรือจะเป็นยุคเริ่มต้นของปีคศสองพัน ได้อยู่ ในแง่ของการขายสินค้าด้านวงการวิดีโอเกม ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน หรืออาจจะเคยโดนมากับตัวเองแล้วก็ตาม ที่หากไปดุมๆแบบไม่เตรียมพร้อม อาจจะโดนร้านค้าในบางร้าน ฟันราคาขายกันแบบยับยับได้ ยิ่งถ้าหากมารู้ราคาขายจริงภายหลัง ว่า เฮ้ย ทำไมซื้อมาแพงจังวะ แล้วยอมซื้อมาได้ไงเนี่ย ในแบบอารมณ์งงๆกันเลยทีเดียวนะครับ มันจึงไม่แปลกที่จะมีเกมเมอร์บางคน เลือกที่จะหลีกหนีไปใช้ช่องทางบริการสั่งซื้อออนไลน์ ทดแทนมากขึ้น แม้ตัวการเดินทางไปห้างดังแห่งนี้ มันจะสะดวกมากขึ้น กับตัวรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสามยอด จนหลังๆมานี้ร้านค้าวิดีโอเกมในห้าง megaplaza ก็มีจำนวนร้านรวงลดลง แทบจะโดนตลาดด้านโมเดล figure หรือ art toy ต่างๆ เข้ามากินส่วนแบ่ง ด้านวงการวิดีโอเกมของห้างดังแห่งนี้มากขึ้น แต่ถ้าจะมองในอีกด้านหนึ่งที่มันสวยงาม มันก็ต้องบอกว่ามีเช่นกันนะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆดุมๆไป แบบเจอโดยบังเอิญนะครับ ก็อาจจะต้องร้องว้าว ร้องอุทานออกมาในใจได้เลย ว่าทำไมมันมีราคาถูกกว่าปกติ อย่างเช่นตัวเกมที่วางขายแบบ Day one ในวันแรก ที่มันจะมีราคาจำหน่ายที่ถูกกว่าราคามาตรฐาน อยู่ในระดับ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย บาท ก็ได้เช่นกัน หรือแม้แต่ตัวสินค้าบางชิ้น ในความทรงจำวัยเด็ก ที่หาไม่ได้แล้วจากที่ใด ก็อาจจะมาพบเจอ และได้หวนรำลึกกัน จนถึงขั้นอาจจะได้เป็นเจ้าของกันได้เลยทีเดียวนะครับ กับห้าง megaplaza หรือแม้แต่สิ่งที่เพื่อนๆในวงการวิดีโอเกมอาจจะไม่เคยเจอที่ใด กับงานซ่อมสินค้าในด้านวงการวิดีโอเกม ที่บางเคสมันก็ไม่ได้เป็นเคสที่หนักหนาสาหัส ก็สามารถซ่อมแซมแก้ไขได้ ในราคาซ่อมที่แทบจะเป็นศูนย์บาท จะบอกว่ามันฟรีก็ได้นะครับ กับร้านค้าในบางร้าน ซึ่งก็มีให้เห็นกันมาแล้วนะครับ กับการลงพื้นที่ของงานซ่อมในช่อง aconztv ซึ่งบางครั้งก็นำตัว Joy Controller อย่างเช่นตัว Joy-Con ของเพื่อนๆไปซ่อมให้กับห้างดังแห่งนี้ และมาในวันนี้กับปีคศ สองพันยี่สิบสาม ทางผมเองก็ยังคงบอกได้เต็มปากนะครับ ว่าเสน่ห์ของการเลือกซื้อสินค้าอย่างด้านวงการวิดีโอเกม การที่จะได้เดินเลือกชมเลือกซื้อ แบบเห็นสินค้าต่อหน้าต่อตา และได้ลองสัมผัสนั้น มันก็ยังเป็นช่องทางที่เพื่อนๆหลายๆคน ก็ยังต้องการมากกว่าการกดคลิกสั่งซื้อทางระบบออนไลน์อย่างแน่นอน และตัวห้าง megaplaza ในวันนี้ มันก็ยังคงทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ แม้สภาพสังคมของร้านค้าต่างๆ ที่ผมเองก็ได้ไปคลุกคลีมา ในช่วงระยะเวลาปี สอง ปีของการลงพื้นที่เครื่อง PlayStation ห้า ก็จะรับรู้ได้นะครับ ว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากิน ร้านค้าก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆกันไป เพราะในเมื่อลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองได้ ที่จะเลือกมาใช้บริการกับร้านค้าเหล่านั้น และนี่ก็เป็นตัวมุมมองที่ผมนำมาแบ่งปัน และแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับรู้ และรับทราบกันนะครับ กับห้างที่ใหญ่ที่สุดในไทย ของด้านวงการวิดีโอเกมและของเล่น ส่วนเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์ที่ดีหรือแย่ ในการใช้บริการสถานที่แห่งนี้ ก็นำมาแบ่งปันกันได้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ